ก็มาหลายรอบเลยนะฮะ
ครับ
แล้วเรื่องนี้ถึงกรรมาธิการหมดแล้วผู้ใหญ่ก็มาหมดแล้วแต่วันนี้เขาเอากองกำลังมา10 กว่าคน พกมีดพกปืนคือเข้ามา แล้วก็ บอกว่ามาทำตามหน้าที่ตรวจสอบผมบอกเอาก็เขตผมมีผมกั้นไว้แล้วคุณจะเข้ามาทำไม เขาบอกเขามาตรวจสอบตามหน้าที่เป็นสิทธิ์ของเขาผมบอกคุณก็รู้อยู่แล้วในตรงนี้ มันเป็นที่ของทรงสงวน ไม่ใช่ที่ของป่าไม้ เขาบอกก็ไม่รู้เขามาตรวจสอบเขาทำตามหน้าที่เขาอ้างแค่หน้าที่เท่านั้นเองแต่เขาไม่ดูข้อกฎหมาย
อืม
ไม่ดูหลักฐานว่านี่คือหลักฐานอะไร เนี่ยมีพี่มานิดเนี่ยเพิ่งจะได้ดูเนี่ยฮะแต่เขาไม่เคยดูผมเลยว่า
ครับ
เนี่ยทำเอกสารเท็จมาเนี่ยก็ผิดอยู่แล้วครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะนี่มันไม่มีการรับรองแต่ผมมีการรับรองถูกต้องนะฮะโจ้
ฮะ
ใช่ไหมครับ แล้วก็ที่แปลงเนี้ย ทั้งหมดเนี่ย ดูดิฮะอยู่ในที่ที่ออกโฉนดทั้งหมดนะพี่
อืม
แต่มีแปลงนี้บางเดียวที่ยังออกไม่หมดไงฮะอีก100 ไร่อ่ะ
อืม
ก็มันที่ของผม
อันนี้รอบนอกคือโฉนดทั้งหมด
โฉนดหมดแล้วพี่เลยจากนี้ไปก็โฉนดหมดแล้วฮะ
อ๋อ
แล้วที่นี่คือป่าไม้ได้ไงฮะ
อืม
แล้วเขาปักหมุดเข้ามาในที่ผมได้ยังไง แล้ววันนี้เอากองกำลังกฎหมาย2484มาจับผมมันก็ผิดอยู่แล้วแต่อย่างนี้วันนี้ที่พวกพี่มาเนี่ยผมโดนรังแกอย่างเงี้ยมาเป็น10 ครั้งแล้ว วันนี้ผมไม่ไหวเมื่อกี้บอกให้เขาอยู่เขาไม่อยู่เขาหนีไปแล้ว
อืม
ก็เลยเดี๋ยวต้องแจ้งความแล้วก็
คือสรุปว่าที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาเข้ามาในเขตเนี่ยเขา
ครับ
เข้ามาแล้วเขาแจ้งว่าไงครับ
คือเขาบอกเขามาดูพื้นที่ตรวจสอบผมบอกเอ้าผมบอกแล้วว่าผมมีรั้วอ้อมขอบชิด
อ๋อ ครับ
ที่ของผมแล้วคุณมาเนี่ยคุณเอาหลักฐานอะไรมาดูเขาบอกมันเป็นของป่าไม้
ครับ อืม ครับ
นั้นคุณเอาหลักฐานป่าไม้มาดูดิ
ครับ
สองเอาใบอนุญาตขอใช้จากทหารเรือมาดูซิ
อืม
แล้วมีการรับรองเขตหรือเปล่าไม่มี
ครับ
แล้วคุณเข้ามาได้ไงเพราะนี่เป็นที่ของผมผมมีหลักฐานน่ะ
ครับ
ก็เขาก็รู้ทั้งรู้ว่านี่คือที่ของผม
อืม
แต่เขาเข้ามาโดยแอบอ้างว่าเป็นของเขาแต่เขาไม่มีหลักฐาน
ครับ
หลายๆครั้งที่ผู้ใหญ่เข้ามาเนี่ยไม่มีหลักฐานเลย
อืมบุกกันเข้ามาตรวจ
ใช่ไหมครับ
แท่นตาวางที่ไหน
สอบที่หา กล่าวอ้างว่ามาตรวจสอบ
ทหารเรือ
เนี่ยที่จริงคือเราไม่ได้ในขณะนั้นเนี่ยเราไม่ได้ทำการสิ่งใดบุกรุกหรือว่าอะไรไม่ใช่เหตุการณ์ไม่ใช่เหตุซึ่งหน้า
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ครับ
การจับ คนผู้กระทำความผิดอ่ะมันต้องจับตามหมายจับ
ใช่ครับ
นะครับ